แต่ก่อนเยอะกว่านี้นะ
อะไรนะ เมื่อก่อนเยอะใช่ไหมครับ
โอ้ข้าวดีเยอะมาก
โอ
ไม่ได้ข้าวเลย
้ ไม่ได้ข้าวเลย
ค่ะปีนี้ค่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
มองแทบไม่ค่อยเห็นเลยนี่งามตลอดทั่วทุ่งเลยมันไม่ใช่แค่จุดเดียว โอ้ผมเดินมาเนี่ย มันทั้งทุ่งเลยนะครู
ครับ
โอ้โหเห็น คุณครูว่าตอนแรกแรกอ่ะข้าวดีดมันเยอะ
ครับ
แล้วทีนี้เอากิ่งทองใบหยกมาใช้
ครับ
ปรากฏว่าเนี่ยครับทั้งทุ่งเลยครับสาดให้ดูเลยว่า ไม่มีข้าวดีดมีก็น้อยครับนานๆจะเจอสักต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้โหกิ่งทองใบหยกนี่แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดได้จริงนะครูนะ
ครับครับ
โอ้ได้จริงเลยอันนี้คือที่ นาครูปรีชานะครับจัสมิน20 ศรีมหาโพธิ์ อำเภออะไรนะ
ตำบลดงกระทงยาม
ดงกระทงยาม
อำเภอศรีมหาโพธิ์
อำเภอ ครับ
จังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรีอ๋อเอ้าคุณครูทำหนองน้ำเองเหรอเนี่ยหรือสาธารณะ
ครับครับครับ
เราทำเอง
ทำเอง
โอ้มันหนองน้ำขนาดใหญ่เลยอ่ะ
ครับก็ได้สระน้ำนี่แหละฮะที่มาใส่นา
<laughs> โอ้สูบน้ำบาดาลจากหนองเนี่ยนะ
ครับ
โอ้มาใส่นาตรงนี้ โอ้นี่ขนาดน้ำบาดาลนะครับพี่น้อง ไม่ใช่น้ำคลองธรรมชาตินะครับเนี่ยก็ยังได้ขนาดนี้เพราะว่ากิ่งทองใบหยกครับพี่น้อง โอ้โหดูครับ ดูรวงข้าวครับ โอ้ยมองเห็นแต่ข้าวเลยเนี่ยแล้วเขียวปึ๊ดครูก็จะมาเกี่ยววันไหนนะ
วันที่27
วันที่27เอ้า
วันจันทร์
วันจันทร์เนี่ยนะ
ครับ
โอ้แต่ว่ามันยังเขียวอยู่อะครู
ครับ
เขาบอกว่าเขียวได้แล้วเหรอ
เห็นว่าอย่างนั้น
เขาจะเอาไปทำพันธุ์ด้วยนะเห็นยังบอกว่าชาวบ้านเขาจะซื้อไปทำพันธุ์นะครับ นี่ครับโอ้โหตรงนี้ ครับรวงข้าวครับพี่น้อง โอ้โห เป็นปุ้มเลย นี่ครับ โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ ปาดเป็น ทั้งทุ่งครับพี่น้องเดินไม่ไหวครับมันเยอะจัดแล้วก็งามเห็นแต่รวงข้าวครับพี่น้อง ทั้งแปลงเลยเมื่อก่อนมีข้าวดีดข้าวเด้งเยอะนะครับ ตอนนี้ดีดหายไปครับพี่น้องครับไม่มารายงานตัวเลย โอ้โหนครับ โอ้โหรอบนี้ครูปรีชาเกินหน้า พี่น้องเอ๋ยเกินหน้าดังแน่ดังแน่ลุงเขียวเที่ยวทุ่ง ดังที่ปราจีนแน่งานนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องโอ้โห วันนี้มาดูแปลงนาข้าว ครูปรีชาที่ปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์นะครับ โอ้โหอะไรจะงามขนาดนี้พี่น้องครับ ชาวบ้านแถวนี้เขามาสะออนแล้วเขาก็ขอซื้อข้าวพันธุ์หมดเลย เขาไม่เอาไปขายโรงสีแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> พากันมาซื้อข้าวพันธุ์แล้วครับพี่น้องโอ้ เนี่ย10 ไร่นี่จะขายเป็นข้าวพันธุ์หมดเลยครับพี่น้องแถวนี้เขามาขอซื้อเลย นี่ไปดูครับเดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องให้ดู ดูพี่น้องครับโอ้โห อะไรจะงามขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหนะครับ ต้องร้องโอ้โหเลย <laughs> โอ้โหเม็ดรวงงาม ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกขอไปซื้อไปทำพันธุ์หมดเลยครับไม่เหลือเลยครับ บอกว่าเขามาดู
รู้นะว่าลุงเขียวอ่ะ คนมาถามอ่ะ
เหลือ
เขาก็บอกลุงเขียวใครได้ยินดู
แล้วเขาบอกว่าขอไปทำพันธุ์หมดเลย โอ้โหครับจัดมินเบอร์20ครับ ดูรวงครับพี่น้อง โอ้ยสับปะรดจับดิ มาดูซิรวงเนี่ย เป็นปุ้มเลย <laughs> โอ้มันดูมันเป็นปุ้มเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อย่างนี้ไง
เป็นรวมเลยอ่ะ <laughs> ดูครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ เป็นปุ้มเลยอ่ะเนี่ย รวงเดียวกอเดียวเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่นี้นะเต็มทุ่งเลยครับพี่น้อง เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลย โอ้โหดูครับ นะ ข้าวดีดแล้วก็ข้าวนิดหน่อยหน่อย และที่สำคัญเมื่อก่อน
มันแก่ไม่ทันได้แล้วแหละอันนี้เดี๋ยวเราจะเกี่ยวแล้วข้าวมันไม่มีผลเกี่ยว
เราเกี่ยวแล้วอีดีดขึ้นไม่ทันเลยเพราะว่าข้าวดีด
ไม่ทัน เลยไม่ตัด
ใช่ เนี่ยครับโอ้โห
เพราะวันจันทร์เขาจะมาเกี่ยวแล้ว
ใช่นี่ครับ
อีก4 วันนี้แดดอย่างนี้นะคะ
เมื่อก่อนข้าวดีดเต็มทุ่งเลยว่างั้นนะครับตอนนี้ <laughs> ข้าวดีดหายไปเพราะเจอกิ่งทองใบหยกครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับเห็นไหม ข้าวดีดขึ้นหลอมแหลมอยู่ประมาณ10 ต้น20 ต้นเนี่ย นะครับไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราจะเกี่ยวแล้ว พี่น้องดูครับโอ้เต็มนาเต็มทุ่งครับ